สำหรับชาวราศีเมษนะครับอ้าวทำบุญในเดือนกันยานะทำบุญรวยนะครับเขาบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยที่มีเศษเหรียญนะเศษเงินนะนะครับเขาบอกว่าหยอดใส่ตู้บริจาคเนี่ยนะดีนะครับนะแล้วบอกเฮ้ยแล้วไปทำกับอีกสองไพ่ที่มันออกมาได้ไหมได้นะครับนะหรือว่าโอนไปเล็กๆน้อยๆในเงินเก็บของคุณนะครับนะไม่ต้องถึงร้อยถึงพันเราก็ได้นะครับนะใบแรกนี่ก็พูดถึงอะไรเขาพูดถึงเรื่องของเอ่อ พวกคนเจ็บคนป่วยนะครับนะมีมูลนิธิมาแนะนำก็คือมูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชนนะครับนะหรืออะไรที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลเนี่ยก็ถือได้ว่าดีทั้งนั้นนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับอ่ะมาดูถัดไปนะเขาบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับเด็กเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเขาบอกว่ามูลนิธิเพื่อเด็กที่พิการเนี่ยก็ได้นะครับหรือว่าเป็นมูลนิธิเด็กโรคหัวใจนี่ก็เหมาะนะหรือว่าเป็นมูลนิธิเด็กเลยก็นะไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับที่เกี่ยวกับเด็กนะเออพวกเยาวชนนู่นนี่นั่นนะครับนะได้หมดนะครับอ่ะทำบุญรวยนะในเดือนกันยานี้ก็ประมาณนี้นะครับ